ลมเย็นเย็นคงหายตรม มือลูบผมใต้แสงจันทร์ เสียงกาเว้า ส่องจำนั้น ดังสวรรค์ บรรจงส่งมา กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
โอ้สิปล่อยมันยังชั่วเฟอร์ว่าสิเฝ้าไปใส่
โอ้เย็นดี
โอเคโอเคโอเค ค่ะสิสิไปย่ำได้นี่
มื่อนี้สิกลับให้
เปล่าไปเด้อกินข้าวอยู่นี่เขาก็ไปซื้อแนวกิน
โอเค
อ่ะ โกโก้หวานมาก อืม
เอามาแกะมาแกะ
เอาบ่ แม่พี่แค่กินนังกาแฟแล้วมันนี่ ป้าออกไปถ่าโลด เอาต่อ จับรถยี่สิบโลคุณตี
กิน เปล่าไปยังไว้เดี๋ยวคนมาให้กินข้าวอยู่ ไอ้เปียกถ่ายคลิปแล้วบอกว่าแกะนั่งกิน
ตายละแก้ว่าได้ล่ะ บ่มีมือแก้แล้ว
มานี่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 แม่ถือให้
ฝนตกเลยนี่
แกะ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 
เอ้าผมก็เงิดอยู่บั้งไฟคือสิจูดแต่เช้าแท้ผิดปกติ
โอ้ลูกเอ้ยห้อยแม่ตัดเล็บแม่ตัดเล็บออกว่าให้กวาดออกอยู่
เอาไฟอยู่ใส่
แค่นั้นเองควันมันขึ้นอยู่
ให้บอกมากเฝ้าแกะน้อง
แปดโมงเลยได้นี่
โอ้ย ก็จูด
ไป
ห้าโมงเที่ยงบ่ายโมงบั้งไฟ
เสี้ยนบั้งไฟเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเด้อจ้าเด้อ อ้ายน้องเพิ่นไปซื้อแนวกินมาไอ้เปียกน้องบอม
โอ้
อืม
น่าจะมีถ้วยเนาะใส่
เอามีถ้วยจังไดบ่ได้ไปซื้อถ้วยมามีแต่ถ้วยแม่นุ่ยแม่นุ่ยไปแล้วบ่
อ่านย่างลงไป
นั่นเห็นบ่
ข่อยบ่ย่างนะข่อยสิลงไปแล้วข่อยสิไปแล้วรถ
กินกินกินสิมาออกไว้ปานนั้นแท้คนเต็มอยู่อ่ะเขาถ่ายอยู่ดอกลูก
เขาสิท่า
เศร้าอ่ะเศร้าเที่ยว
แม่ลงไปก่อนเขาสิว่า
เอา
เดี๋ยวให้มาฮอดก่อนมา
ว่าท่านไปดอกรถอีหยังสิบ่ถ่าคนปานนั้นบ่มีดอก
เพื่อนเขาสิว่าท่าแต่เฮา
บ่ล่ะคันอื่นก็ท่านไปจักคันอยู่แหม เอาห่อข้าวมาพี่เอาห่อข้าวมาหาแม่
แม่โอ๊ยลืม
เพิ่นก็คนดอกขับรถลูกเอ้ย
แม่แล้วยังเพอเวอร์ไปเวอยู่
เอา ใช่ละแกป่นอีหยังว่าหั่นลูก
แม่นี่ดิ
<laughs> มันหลีอยู่ใต้ <laughs> มันหลีอยู่ใต้ทอดปลาเนาะ โทรศัพท์ไอ้เปียกบ่ค่อยโฟกัสง่ายๆเดะคันเคลื่อนไหว
บ่ผมก็บ่เข้าใจมันไปโฟกัสหยังภาพอยู่ไกลๆอยู่ทางหลัง
อืม
อยู่ข้างหน้านี่ผมกดนี่โฟกัสอิหยังมันก็บ่โฟกัส
อืม
พวกไปโฟกัสอยู่โบสถ์อยู่ศาลา
อืม
เฮ็ดหลาย
อืมอันนี้โฟกัสอยู่ขอให้ถือนิ่งๆมันขยับบ่ได้เดะนี่ อืมแซ่บป่นนั่นปลาทูคือแซ่บแท้
โทรศัพท์บ่ผ่าน คนก็บ่ผ่าน
ผ่านไปเลย
บ้านอิหยังวะ อ่านมาบั่งหั้นนี่เดะลืมละ หนองพะอง
มาตากัง โอ้
หนองพะอง
บ้านหนองพะองบ่ ลำปลายมาศบุรีรัมย์
หนองพะอง ตำบล อ่า หนองกระทิงบ่ ตำบลหนองกระทิง ประมาณนี้แหละ เพราะว่าอ่านมาบั่งหั้นลืมแล้ว
แม่ว่าให้เบิ่งก่อนก่อนสิถ่ายคลิป
เบิ่งแล้วเบิ่งขึ้นมาบั่งหั้นนี่ มันเป็นชื่อจำยากยากแหม
เราต้องไปเก็บข้อมูลก่อน
แม่น
เอาคันอื่นเขาออกเบิดแล้วบ่
บ่พู้นพายังกุฏิไปจอดสำราญอยู่พู้น
ไปยังไวครับ คันอื่นเราบ่ทันได้
เขายังว่าหม้องกลับรถไกลแรง
มีไกลส่ำใด
ยังบ่ทันได้ลงมาอยู่แสดงว่าไกลเติบ แน่มาแล้ว ลำไย แต่
ผักหอมกุ้ง
พระธรรม
<laughs> ป้า
ยังก็แม่
พระธรรม
มันยินมันบอกอิหยัง
ไปหันกล้องมา
หือ
หันกล้องมาพี่ พระธรรม
อืม
พระธรรม
อืม
อืมไปคนเดียว
อืม ฟ้าวคักปานนั้นติลูก กูสิมาอิ่มก่อน หือ
มันจะรักษานุ่มผู้เดียว
โอ๊ย
อืมบาง
บ๊ายบาย ห่อไปกินนำบ่เนี่ย
อืม
ไปไปไปเจอกันที่งาน
บ่พอค่ะ
ไปลูกไป
อยู่กับนี่พ่อแม่แล้วควร
อืมค่ะ น้ำโค้กค่ะ ข้าวบ่กินให้มีน้ำโค้ก
กินโค้กก่อน
น้ำโค้กก่อน
พอกินข้าวสิบมื้อก็อยู่ได้แม่
อืมคักอยู่ดอกกับน้ำโค้ก ไปแล้วน้องแบมเฮามากินข้าวเลยย่านบ่ทันรถเทิงบ่ค่อยกินข้าวอยู่แล้วน้องแบมยามมื้อเช้า
อืมใครอยู่ได้ซาวบาทอยู่เมื่อคืน
โอ๊ยอย่าเว้าหลายบ่ได้จักสลึง
อ๋อคนหลายครับ
คนหลายแรง
เต็มวัดอาญะเลย
อืม คนหลายเงินเฮ็ดบุญก็ได้หลายเมื่อคืนนี่เพิ่นสามหมื่นกว่าหั้นบ่
สามหมื่นเก้าสิบห้าบาท
อืมเงินแพร่ได้ตั้งสามหมื่นกว่าเนาะสมคนหลายสร้างเต้นอย่างน่ารักเลยมื้อเช้าเนี่ย
อะ
สร้างเต้นอยู่หน้าเวทีอย่างน่ารักเลยมื้อเช้าเนี่ย
สามสี่ตัว
อืม
ช้างน้อย
ช้างน้อยแม่นบ่
แม่น ถ้าช้างน้อยช้างผู้ล่ะส่วนมากประเภท
อืม พู้นบรรยากาศ บรรยากาศแบบอึมครึมบรรยากาศเหมือนฝนเป็นอย่าง
มันสิแบบนี้เบิดมื้อแต่ว่าฝนสิบ่ตกเดะนี่ถ้าเป็นแนวนี้
อืม
ผมว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะจ๊ะพี่น้องเด้อนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเปี๊ยกลำเพลิน Official นะคะพี่น้องฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งคลิปนะคะมื้อแลงเจอกันวันน้องพระองค์
เจอกันที่ บ้านหนองพะอง บ้านหนองพะอง
ตำบล
ตำบลหนองกระทิง
หนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัด
อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันค่ะ